การดีไซน์ระบบบำนาญที่เป็นแบบ contributory system เนี่ยรัฐบาลสามารถดีไซน์ออกมาในลักษณะไหนได้บ้าง การดีไซน์ระบบบำนาญที่เป็นแบบ contributory pension system เนี่ยนะคะ รัฐบาลสามารถจัดทำได้ 2 รูปแบบ รูปแบบแรกเราเรียกว่า funded system รูปแบบที่ 2 เป็นแบบ pay as you go ระบบแบบ funded system คืออะไรนะคะ ระบบบำนาญแบบที่สมาชิกมีส่วนสมทบ มีส่วนร่วมสมทบในการจ่ายแบบ funded system ก็คือ เป็นระบบที่รัฐบาลบังคับ ให้แรงงานหรือประชาชน ออมเงินจำนวนหนึ่งทุกๆเดือนตอนที่ยังทำงานอยู่ แล้วเอาเงินก้อนนั้นเงินที่ตัวเองออมเองเนี่ยนะคะ มาเป็นเงินที่ใช้จ่ายตอนที่คุณเกษียณ ได้เป็นเงินบำนาญตามเงื่อนไขที่คุณออมเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่คุณทำงาน ระบบบำนาญแบบ funded system แบบนี้มีข้อดีอะไรบ้าง ข้อดีอันแรก เมื่อแรงงานเป็นคนออมเอง แรงงานเอาเงินออมตัวเองมาใช้ตอนชราภาพ เพราะฉะนั้นการจัดระบบบำนาญแบบ contributory system แบบ funded system จะไม่เป็นภาระทางการคลังให้กับภาครัฐ หรือแม้แต่ว่านะคะถ้าโครงสร้างอายุประชากรมีการเปลี่ยนแปลงคำว่าโครงสร้างอายุประชากรคืออะไร ถ้าเราแบ่งอายุประชากรนะคะในบ้านเราในทุกๆในแต่ละสังคมออกเป็น 3 ช่วงก็คือวัยเด็กตั้งแต่อายุ 15 ลงไป วัยทำงานตั้งแต่อายุ 15 จนถึง 60 วัยเกษียณตั้งแต่อายุ 60 เรื่อยไปนะคะ ถ้าเราแบ่งคนตามโครงสร้างอายุ 3 ช่วง วัยเด็ก วัยแรงงาน วัยแก่ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอายุจะไม่มีผลกระทบต่อระบบบำนาญของสมาชิก นี่คือข้อดีของระบบบำนาญที่เป็น contributory system แบบ funded system และข้อเสียของระบบบำนาญแบบ funded system คืออะไรนะคะ สมาชิกออมเงินทุกเดือนในปัจจุบันเพื่อเอาไปใช้ในอนาคต โดยปราศจากข้อมูลความรู้ว่าอนาคตเงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้นเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผลของเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในอนาคตอาจจะทำให้เงินออมในปัจจุบันไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพในอนาคตก็ได้ ข้อเสียอันที่สองก็คือ ถ้ารัฐบาลกำหนด initial own นะคะที่สูงเกินไป ปัจเจกบุคคลอาจจะออมไม่ทัน ออมไม่ทันก็คือระยะเวลาของการออมจะน้อยมากทำให้เงินบำนาญที่จะเอาไปใช้ยามชราภาพหรือยามเกษียณเนี่ยนะคะไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพก็เป็นได้ คราวนี้อีกรูปแบบหนึ่งของการ ของ contributory system ของระบบบำนาญก็คือแบบ pay as you go ซึ่งในหนังสือเรามักจะเจอตัวย่อที่เป็น PAYG นะคะ เราเรียกว่าระบบบำนาญ contributory system แบบ pay as you go ระบบบำนาญที่เป็นแบบ pay as you go คืออะไรนะคะ ก็คือเป็นระบบบำนาญหรือระบบคุ้มครองทางสังคมยามชราภาพ ที่มีการช่วยเหลือค้ำจุนกันระหว่างรุ่น โดยจะอยู่บนพื้นฐานสัญญาประชาคม การช่วยเหลือกันระหว่างรุ่นคืออะไรนะคะ การช่วยเหลือกันระหว่างรุ่นก็คือรัฐบาลเนี่ยจะเก็บเงินจากคนวัยทำงาน หรือเก็บเงินจากคนวัยหนุ่มสาว แล้วเอาเงินก้อนดังกล่าวไปเป็นรายได้ช่วยเหลือให้กับผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นลักษณะของระบบบำนาญที่เป็นแบบ Pay as you go นะคะ สมาชิกที่เข้าร่วมระบบบำนาญแบบ Pay as you go นะคะ จะชำระเงิน เราเรียกว่าเป็นเงินภาษีประกันสังคม ที่เรียกว่า Social Security Tax ตอนที่คุณทำงานคุณจ่าย Social Security Tax แล้วเงินก้อนนั้นรัฐบาลโอนให้กับคนแก่ใน period ปัจจุบัน ตอนที่คุณแก่ รัฐบาลก็เก็บเงินจากคนทำงานใน period ที่คุณแก่เอามาจ่ายคืนให้กับคุณ ซึ่งถ้าเราไปพิจารณาในรูปกราฟมันจะง่ายขึ้นนะคะ ตอนที่คุณทำงาน รัฐบาลเก็บคุณ ตอนที่คุณทำงาน คนในวัยหนุ่มสาวใน period 11 มองใน period เดียวนะคะ ใน period 11 ใน period เอาง่ายๆว่าเป็น period ปัจจุบัน คนในวัยหนุ่มสาวทำงาน รัฐบาลเก็บเงิน เงินก้อนนี้เราเรียกว่า Social Security Tax วัยหนุ่มสาว วัยแรงงานจ่ายเงินสมทบในรูปของภาษีประกันสังคม Social Security Tax แล้วรัฐบาลเอาเงินก้อนนี้แหละ ใน period เดียวกันนี้แหละ โอนให้กับผู้สูงอายุ เป็นรายได้ประกันยามชราภาพนะคะ นี่คือลักษณะของ Pay as you go ซึ่งจะต่างกับ Funded System Funded System คือคุณออมเอาไว้ แล้วเงินที่ออมอันนั้นน่ะเป็นเงินรายได้ของคุณตอนที่คุณชราภาพ แต่ Pay as you go ก็คือเอาเงินรายได้ของคนทำงานในปัจจุบัน โอนให้กับคนแก่ในปัจจุบัน ตอนที่คุณแก่ คุณก็เอาเงิน รัฐบาลก็เอาเงินจากคนทำงานใน period ที่คุณแก่มาจ่ายให้กับคุณ เพราะฉะนั้นลักษณะของ Funded System กับ Pay as you go ก็จะมีความแตกต่างกัน รัฐบาลเก็บเงินใน period หนึ่งๆรัฐบาลเก็บเงินจากคนทำงาน รัฐบาลเก็บรวบรวมเอาไว้ เอาเงินก้อนนี้นะคะเป็น Social Security Tax จ่ายให้กับผู้สูงวัยใน period นั้นๆ การสร้างระบบบำนาญแบบ Pay as you go มีข้อดีคืออะไรบ้าง ข้อแรก รัฐบาลสามารถกำหนด Initial O หรือจำนวนเงินตั้งต้น ให้สอดคล้องกับ Inflation ใน period นั้นๆ ได้ อันที่สอง การจัดระบบบำนาญแบบ Pay as you go ชัดเจนเลยค่ะว่าแหล่งเงินมาจากไหน แหล่งเงินมาจากคนทำงานใน period ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นการจัดระบบบำนาญแบบ Pay as you go จึงสามารถแก้ปัญหาเรื่องเงินเฟ้อได้ แต่ข้อด้อยของระบบบำนาญแบบ Pay as you go คือเราจะเห็นว่าการจัดระบบบำนาญแบบ Pay as you go มันอิงอยู่กับเงินที่รัฐบาลเก็บได้ อิงอยู่กับจำนวนของคนทำงานใน period ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นถ้าจำนวนของคนทำงานใน period ปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไป หรือการเกิดการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างอายุประชากรเกิดขึ้น เงินที่รัฐบาลเก็บรวบรวมมาได้จะน้อยลง นั่นหมายความว่าเงินที่รัฐบาลจ่ายเป็นเงินประกันรายได้ ยามชราภาพให้กับผู้สูงอายุก็จะลดลงด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ การสร้างระบบบำนาญที่เป็นแบบ Pay as you go ข้อด้อยของมันก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของอายุประชากรเกิดขึ้น มันจะนำไปสู่ปัญหาความเหลื่อมล้ำระหว่างรุ่นเกิดขึ้น ประเด็นของ Funded System กับ Pay as you go กระทบต่อ Individual เหมือนหรือต่างกันอย่างไรเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาศึกษาต่อในครั้งหน้า